ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืนราคาถูกนะครับ มันเป็นปืนที่เหมาะสำหรับคนที่แบบเริ่มต้นเล่นนะ เพราะว่าราคาหลักร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ มีตั้งแต่ไม่เกิน 500 บาทจนถึงแบบเกือบพันอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ที่เหมาะจะเป็นตัวเลือกนะครับ ที่เราแบบอยากจะเล่นมันนะครับ และรุ่นไหนดีที่สุดนะครับผม ไปดูกัน โอเคครับ ก็จะเห็นปืนจำนวน 6 กระบอกนะครับ ปืนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นปืนราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ คือปืนอัดลมเหล็กนั่นเอง Airsoft Gun นะครับ ก็เอาตัวที่มันแบบมีนะตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่แบบนิยมเล่นกันมาให้โชว์ดูนะครับ นี่เอาตัวนี้มาให้ดูก่อนเลยนะครับ Airsoft Gun 1911 นะครับ ตัวนี้ก็โมเดลโคนะครับ โค M1911 นั่นเองนะครับ ยอดนิยมนะตัวนี้ ฮิตเลยนะครับ แล้วก็ลูกเล่นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ชอบมาก ชอบที่สุดในตัวปืนอัดลมละ งานก็เนียนดีนะสำหรับผมคิดว่ามีช่องงัดปลอกอะโอเคเลยอะแล้วก็ลูกสูบเขาอัปเกรดเรียบร้อย เดี๋ยวมาไล่ดูทีละจุดนะครับ แมกกาซีนเป็นเหล็กนะครับผม บรรจุได้ประมาณ 10 กว่านัดนะครับ ตัวนี้ สไลด์ยังคงเป็นสไลด์ผ่านะแมกกาซีนก็หนักแล้วนะครับผมมาดูตัวปืนนะครับ ก็มีการสกรีนนะครับ แต่ว่าเป็นการสกรีนที่เหมือนไม่ใช่ร่องลึกเลยนะครับ เป็นสีอ่ะก็ได้ลิขสิทธิ์ของจริงมานั่นแหละนะครับ มี safe นะครับผมนี่ safe สามารถใช้งานได้จริงนะ safe ตรงนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อแบบไม่ให้ขึ้นลำเนาะเพราะตัวนี้มันไปขัดอยู่ ไม่สามารถชักได้นะครับ นกง้างได้ นกเป็นพลาสติกนะครับ จริงๆมันไม่ใช่เหล็กทั้งกระบอกเนาะมันยังมีบางส่วนที่ยังแบบเป็นพลาสติก เพื่อที่จะลดต้นทุนนะ ผมว่านะ นี่นกสับนะ ประมาณนี้เลย สไลด์ยังเป็นสไลด์ผ่านะ เห็นได้ชัดเลยนะครับ โฟกัสสิ โอเค โฟกัส นี่สไลด์นะครับ สไลด์ผ่าอยู่นะ งานก็ยังก็พอโอเคอยู่นะ ถ้าไปเทียบกับงานไต้หวันอะไรเงี้ยเขาจะเนียนกว่านะครับ แต่ว่าของไต้หวันอะไรเงี้ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับ ABS แต่อันเนี้ยเป็นงานจีนนะ แต่ว่าเป็นเหล็กมันก็มีข้อดีข้อเสียเลยคราวเนี้ยนะครับ นี่นกง้างได้สับได้ แต่นกเป็นพลาสติกนะครับ safe เป็นพลาสติก ไกเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงส่วน main spring หลัง เป็นพลาสติกครับผม ประกับพลาสติกนะแต่สามารถถอดออกได้นะครับตรงนี้สามารถถอดมาดูทางด้านขวามือนะครับยังเห็นนะครับรูน็อตยึดสปริง นะครับมีหลายจุดอยู่เหมือนกัน1 2 3 4ที่เห็นได้ชัดนะครับผม นี่ สวยเลยนะครับ วิธีขึ้นลำเนาะก็จับอย่างเงี้ยขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดยิง เนี่ยเสียงดังฟังชัด ถ้าจะเลือกซื้อปืนอัดลมให้มันมีความทนทานเนี่ยอย่าเลือกลูกสูบที่มันเป็นแบบสีดำนะครับเพราะว่า สีดำเป็นพลาสติกที่แบบ เกรดของเล่นเด็กนะครับจริงๆแต่อันนี้คือถ้าเป็นแบบ ลูกสูบแบบเนี้ยนะครับเริ่มเหนียวทนทานขึ้นมาแล้วนะครับ ดูเนื้องานนะครับยังมีแบบ รอยสี ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ถ้าอยากเนียนก็เพิ่มงบไปเล่นบีบีกันประมาณนั้น โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ ราคาเนาะมันมีขึ้นมีลงจริงๆครับ บางร้านก็ถ้าของไม่มีเนี่ย จะขายเป็นพันเลยนะครับ แต่ถ้ามันแบบช่วงที่แบบ โอ้ของเพียบเลยจะอยู่ที่ราวๆ 700-800นะครับประมาณนี้นะ สำหรับตัวนี้นะครับผ่านไป ตัวนี้นะครับเป็นทรง Kimber นะครับผม Colt Government Automatic Model Caliber 6 มิล มีช่องคัดปลอกเช่นกันนะครับ อุ้ยน็อตยึดตรงนี้หาย โอเคนะครับมีช่องคัดปลอกเช่นกันนะครับผม งานก็สวยเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับนกนะครับเป็นพลาสติกเซฟพลาสติก ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกอยู่นะครับ main spring หลัง ก็พลาสติก ก็เป็นค่ายเดียวกับตัวเนี้ยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นตัวแต่งขึ้นมา ดูสวยกว่าดูล้ำนะครับ โมเดิร์นอะไรประมาณนั้นเนาะ ตัวนี้ก็มีอยู่2รุ่นด้วยกันก็คือจะมีรุ่นที่แบบ สามารถใส่ที่เก็บเสียงได้นะครับก็สวยดีเหมือนกันนะ แมกกาซีนก็ เป็นเหล็กนะครับซึ่งสามารถใช้กับตัวนี้ได้เลยนะฮะ โอเคตัวที่2ผ่านไปมาดูตัวที่3นะครับ ตัวนี้เป็นทรงมาคารอฟเนาะ มันออกแนวแบบวินเทจนะผมคิดว่าแนวคาร์บอยอะไรเงี้ยเนาะ มีรูปดาวด้วยนะครับ ของจริงน่าจะใช้กระสุนขนาด .380 นะครับ ก็แรงน้อยกว่า 9 มม.นะครับแต่เป็นปืนที่ พกพาสะดวกนะครับผม ตัวนี้ แมกกาซีนเป็นพลาสติกนะครับ เบามาก ส่วนตัวปืนนะครับผม ปืนขึ้นลำง่ายมากนะครับ มีระบบ safe นะครับผม นะถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็ ปกตินะครับ แต่ถ้าเลื่อนลงมาอย่างนี้ก็คือ safe นะ มาฟังเสียง เสียงดังอยู่เหมือนกัน ขนาดเล็กพกพานะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเลย ไม่มีช่องคัดปอกนะฮะ แต่งานด้านบนนี่เนียนนะ ผมว่าเนียนมาก สามารถถอดประกับได้ กรณีที่จะเอาไปแต่งเนาะ ก็ยังเป็นสไลด์ผ่าอยู่นะครับ โอเคนะ ขึ้นลำง่ายมาก ผมว่าเด็กๆเอาไปเล่นได้ แต่ก็ไม่ควรเล่นเนาะ เพราะว่า ลั่นโดนตาก็มีสิทธิ์ บอดได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ข้อดีพกพาง่าย มี safe ใช้งานได้จริงเลยนะครับ แล้วก็ ความแรงนะครับ อาจจะด้อยกว่าตัวที่อยู่ในนี้นะครับผม เพราะว่าลำกล้องสั้นแล้วก็ลูกสูบเนี่ยก็จะ น้อยนะครับ แต่ก็พอไปวัดไปวาได้ มาดูตัวที่ 4 กันเลยนะครับ นี่โตกาเลฟนะครับผม ตัวนี้เป็นปืนรัสเซียดาวแดงเลยนะครับ งานสำหรับผมว่าเนียนนะครับ เนียน งานเนียนมาก ไปเปลี่ยนประกับเป็นประกับไม้ ก็ได้นะครับ มาดูด้านขวามือของตัวปืนก็ยังมีรูยึดน็อตที่เห็นได้ชัดนะครับ แต่สำหรับตัวนี้รูยึดน็อต ก็ มี2ตัว3มีอยู่ 1 2 3 4 4 จุดนะครับ แต่ว่าเนียนกว่าตัวนี้ เพราะตัวนี้มันเห็นแบบเป็นรูโจ้งๆเลยนะครับ นะ แมกกาซีนก็ประมาณนี้นะครับ บรรจุ 10 นัด นะมีแอบ แมกกาซีนแตกด้วยนะครับ ผมใช้ ตัว กาวนะครับ มาแปะไว้เรียบร้อยแล้ว แมกกาซีนเป็นพลาสติกนะครับ ก็แตกง่ายนะครับ ก็เล่นแบบถนอมหน่อย ตกก็แตกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ นกไม่สามารถง้างได้เนาะ ตัวนี้ก็ง้างไม่ได้เป็นนกหลอกนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่าตัวนี้ แรงนะครับ พอๆกับตัวนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีความแม่นยำ ดีเหมือนกัน ตัวนี้คือ safe นะครับผม อย่างสมมติผมขึ้นลำเนี่ย กดยิงนะครับ อันนี้คือยิงปกติเสียงดังดีจัง ถ้าจะ safe ก็ดันลงมาข้างล่าง แต่ safe มันจะกิ้งก้องนิดหน่อยนะครับถ้ากดแบบ บางทีมันก็ไม่ล็อกนะครับแต่บางทีก็กดง่าย ก็ไม่ต้องยุ่งกับมันมากมายเท่าไหร่นะตัวนี้ ไกลจะว่าวทันทีทั้งที่ผมเนี่ยขึ้นลำเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะถ้ามันทำได้แบบเป็นเหล็กทั้งหมดก็โอเคแต่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับกลัวดันไปดันมาจะพังเอานะฮะ ดันขึ้นมาก็ปลด safe ละ เสียงดังนะครับผม มันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะสะสมนะเพราะแนวเนี้ยมันหายากนะครับ แนวแบบดาวแดงรัสเซีย ประมาณเนี้ยนะฮะ เท่าของจริงนะครับผมเท่าของจริง ของจริงก็ประมาณนี้เนาะ โอเค บอกที่4ถัดไปมาดูปืนยอดนิยมเลย กล็อกนะครับผมตัวนี้เป็นกล็อก19นะ งานดีมากหนักจริงนะครับตัวนี้แมกกาซีน เป็นเหล็กนะครับผมบรรจุ10กว่านัดเช่นกัน เล็กมากตามสไตล์กล็อก19นะครับ นี่ งานเนียนจริงนะครับผมดูเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวนั้นให้ดูนะ อันนี้ให้ดูแมกกาซีนก่อนนะไม่มีรอยผ่าเลย งานเริ่ม เกรดใกล้เคียงกับบีบีกันละนะครับแต่ราคาก็สูงขึ้นมาหน่อย นะครับวัสดุสไลด์เหล็กท่อนล่างเหล็กนะครับปกติก๊อกของจริงเนาะ ด้านบนจะเป็นเหล็กด้านล่างจะเป็นโพลิเมอร์นะครับแต่ตัวนี้คือเหล็กล้วนเลยนะครับ ทำให้มันมีน้ำหนักนะครับ รูยึดนะครับก็จะมีสไลด์เนี่ยจะมีจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงด้ามเนี่ยก็มี2จุดด้วยกันนะครับด้านบนกับด้านล่างนะ ด้านบนนะครับก็เนียนขึ้นนะครับเก็บงานได้เนียนขึ้น ตรงนี้นะครับช่องคัดปอก ก็ไม่สามารถเปิดได้นะแต่ว่ามันจะเนียนอ่ะมันจะทำแบบ สไลด์แบบผ่านออกมาตรงนี้ยื่นนิดนึงนะครับเก็บงานเริ่มดีขึ้นเลยผมว่า ขึ้นลำแบบ smooth ด้วยไม่ได้แบบหนักเกินไป ขวดก็แตก ดูครับผม น้ำหนักนี่แบบเคยไปชั่งดูว่ามันขีดได้นะครับถือว่าหนักเลย มาดูตัวนี้บ้าง ก๊อก17นะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ มาด้านนอกเรียบร้อยนะครับจะทำการทดสอบนะครับจะเห็นกระป๋องสีนะครับอยู่ที่ระยะประมาณ10เมตรด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผม เริ่มที่ กล็อก19นะครับผม ฝนก็ปล่อยๆนะ โอเคมาลองกัน สัก5นัดแล้วกันนะ นัดที่1โดน โอเคนะครับถือว่า ก็แม่นนะ มาดูโตกาเลฟเลยไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ฝนตกใส่นะครับผม โตกาเลฟนัดที่1โดนนะครับ นิดเดียวก็โดนละ ถือว่า แม่นนะครับแม่นแม่น มาดูตัวนี้ โค1911ครับ ตัวนี้น่าจะไม่พลาดนะ โดน โอเค ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ มาดูมาลาคอฟ ลำกล้องสั้นกว่าเขาเลย โอ้โหสูงชิบเป่ง โคตรสูง เนี่ยข้อเสียของปืนอัดลมคือ hop up นะครับมันจะสูงมากดูนะ นี่คือศูนย์นะครับ เนี่ย จะเห็นว่ากระสุนแม่งลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ มันต้องใช้ การกะเอานะ ถ้ามันสูงแล้วก็กดลงนะครับ โดนละ โอเค การเล่นปืนอัดลมมันต้องแบบ ดูนิสัยนะว่าแต่ละตัวมันกินซ้ายกินขวา ไม่เหมือนบีบีกันนะถ้าบีบีกันเราสามารถปรับ hop up ได้นะครับ โอเคเรามาดู Glock 17 กันบ้าง โอ้ ตรงเป๊ะดู เนี่ย โอ้โห ยิงผ่านกล้องนะครับเพื่อนๆ อ่ะนัดสุดท้ายแล้วกัน แม่นจริงๆเลย เดี๋ยวมาลองตัวนี้ ยิงผ่านกล้องลองดู โอ้ สุดยอดนะครับ ก็สรุปนะครับ ปืนอัดลมพวกนี้ มันก็มีกินซ้ายกินขวานะครับ ขึ้นอยู่กับ การฝึกฝนนะ เพราะว่าถ้าคุณยิงกระบอกนี้ชินละ มายิงกระบอกเนี้ยศูนย์ไอ้ตัวนี้อาจจะไม่เหมือนตัวนี้ละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ปืนอัดลมนะฮะ ราคาถูก แต่ก็ยิงแม่นในระดับเนี้ยก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่แล้วนะครับ ดีกว่าแบบ เล็งจุดนี้แต่แม่ง เหินลูกกระสุนปลิวไปไหน อันก็ไม่โอเคละ นะครับ อันนี้อยู่ในระดับเกรดของผู้ใหญ่เล่นแล้วนะครับ ถ้าปืนพลาสติกอะไรเงี้ย อันนั้นแหละ มันจะกะโหลกกะลานะครับ มากกว่านี้เยอะ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับการรีวิว คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เพราะว่ามันมีหลายตัวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย สวัสดีครับ